วันนี้นะคะเคียจะผัดกะเพราหมูสับไร้น้ำมันค่ะ หมูสับนะคะ แล้วก็ปรุงรสลงไปในหมูสับเลย ก็มีผงชูรส น้ำปลา ซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย น้ำตาลค่ะ ขาดไม่ได้ ผัดกะเพราต้องมีน้ำตาล พริกไทยหน่อยหนึ่ง แล้วก็ รสดีค่ะ แล้วก็น้ำปลานะ ใส่ลงไปเลยในหมูสับอ่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาหมูกับเครื่องปรุงเนี่ย เอาไปรวนก่อน รวนเสร็จแล้ว แล้วเราค่อยใส่พริกกับกระเทียม แล้วก็ใบกะเพราตบท้ายนะ ซีอิ๊วดำถ้าใครจะใส่ก็ใส่นะ แต่แค่ไม่ได้ใส่ กะเพราหมูสับไร้น้ำมัน รวนจนหมูสุก แล้วก็ใส่พริกกระเทียม แค่ใส่ไอ้ ซีอิ๊วดำไปหน่อยหนึ่ง สีไม่สวย อร่อย แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราเลยค่ะ ใครชอบแห้งก็ผัดให้แห้งเลยนะ ถ้าไม่ชอบแห้งก็ น้ำได้เลย แล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะเพราหมูสับ ผัดกะเพราไร้น้ำมันค่ะ